ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมสองคำกองฟาร์มนะครับผม มื้อนี้กลับมาหมัก เชื้อราไตรโคเดอร์มาใหม่นะครับผม ใส่ครับมาหมักก็สิบ่ถูกต้องเลยเนาะขยายครับ มาขยาย มาขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพราะว่าตัวก่อนนั้นมัน ผมว่ามันบ่มีประสิทธิภาพนะครับผม คือ ผงเชื้อราไตรโคเดอร์มาผมซื้อมาในราคาที่ ร้อยกว่าบาท ถุงใหญ่นะครับถุงใหญ่เลยแหละ ใส่โดนถ้ามันเก็บไว้ดีใส่ได้โดน บานผมมาขยายปุ๊บ ขยายสี่สิบลิตรนะครับ ต่อสี่ช้อนโต๊ะนะครับกากน้ำตาลสองโลนะครับน้ำสี่สิบลิตร บานพอขยายแล้วผ่านมาได้สามมือสี่มือแล้วผมก็เอามาใส่นะครับ บานเนี่ยเอามาใส่แล้วผมมาหายจะขวดน้อย หายจะขวดน้อย นี่หายจะขวดตัวนี้ครับผม นี่นี่ น้ำหมักเชื้อราไตรโคเดอร์มา โอ้ย น้ำหมักเชื้อราไตรโคเดอร์มาเออว่าไทยกับว่า ตก อีสานดีละ นี่ครับเวลาสั่นแล้วจะเป็นสีนี่ครับผม แต่ มันบ่มีประสิทธิภาพนะครับผมผมเบิ่งแล้วบ่มีประสิทธิภาพ คือสั่นแล้วหนึ่งต้องเป็นฟองสอง มันต้องมีแห้งอัดนะครับมีแห้งอัดคล้ายๆ เป๊ปซี่นะครับพี่น้องคือคือคือภาพบอกว่าเป๊ปซี่ซื้อมาใหม่แช่เย็นนี่สั่นปุ๊บๆนี่มันจะเป็นฟองเลยนั่นแหละคือของมีประสิทธิภาพนะครับผม อันนี้บ่อัดใส่เต็มขวดแล้วนี่ผมอัดใส่เต็มขวดประมาณซ้ำนี่เกือบเต็ม ผมสั่นเบิงบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย บ่มีฟดบ่มีเฟียดเลย นี่ของแท้ครับ อี เอ็ม ครับที่ผม mark ไว้ที่ผมทำคลิปแต่แต่ก่อนๆผมสั่นให้เบิง นี่คือของแท้ครับนี่คือของแท้นี่ของแท้เลย ถ้าแม่นผมใส่เต็มขวดมองนี้เนี่ยบ่ประมาณเกือบเต็มสั้นเนี่ยบ่ระเบิดครับระเบิดเลย ระเบิดตุ่มเลย ตัวนี้คือกันครับผม นี่ผมมักไหม ผมไปซื้อ ไปซื้อผงเชื้อราไตรโคเดอร์มามาใหม่นะครับนี่ บ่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 กี่บาทดอก <coughs> สนทิ้งอยู่ ซื้อมาในเอ่อ อโศกอโศกเพิ่นขายของถืออยู่แล้วนะครับนี่ ไตรโคเดอร์มานะครับผม อโศก เพิ่นขายอยู่ที่ยี่สิบหกบาทนะครับ ซื้อมาต้นทุนเพิ่นเอามายี่สิบสามบาท ผมเอามาขยายเป็น เอามาขยายในน้ำได้สี่สิบลิตร นะครับผม ใส่ต้นทุนบ่ถึงร้อยครับ เพียงแค่น้ำตาล กับสองถุง ถุงละโลก็ห้าสิบบาทอันนี้ก็ยี่สิบ หกบาทนะครับรวมกันกับบ่ถึงร้อยนะครับผม สามารถเฮ็ดไตรโคเดอร์มาได้สี่สิบลิตรนะครับผม พี่น้องคิดเบิ้งนะครับพี่น้องคิดเบิ้ง ไตรโคเดอร์มาสี่สิบลิตร ที่เขาขายกันอยู่ในเฟซนะครับเป็นน้ำเป็นน้ำมักกันแหละเฮ็ดคือกันกับผมนี่แหละคือกันเป๊ะเลย คือกันเป๊ะเลย เขาขายลิตรละจักบาทไปศึกษาเบิ่งได้พี่น้องเด้อแพง ลิตรหนึ่งกันแพง แต่อันนี้งบบ่ถึงร้อยครับสี่สิบลิตรครับ งบไม่ถึงร้อยนะครับผม มักสองมือใส่ได้ครับผม นี่นับไปเลย มืออื่นยังมาแรงมือหนึ่ง มือฮื้อยังมาแรงสองมือใส่ได้แล้วนี่ ผมสิไปใส่มือที่สามหมดแหละมือที่สามมือที่สี่ แล้วผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าไฮใส่เต็มขวดแล้วก็สิมาสั่นเบิ่ง ว่ามันสิฟูบ่ฟูบ่ นี่คือตัวเก่าครับ นี่คือตัวเก่าสี่สิบลิตรครับผมในกระสอบนี่ คือผมหมายมันถือแสงเนี่ยมาเศร้า นี่ครับสี่สิบลิตร นี่ น้ำมักแต่คนละมาให้กันครับผม คือผมตักออกใส่ขวดเบิ่งแล้ว แล้วมาเขย่าเบิ่ง มันบ่ผ่านงานครับผม ของแท้มันต้องซ่าครับ มันต้องซ่าของแท้สั้นนิ้วคือระเบิดเลย คือถ้าหายที่เกือบเต็มขวด เต็มขวดผู้ลิตรเท่านี่ ถ้าปิดฝาไว้ได้แน่นเนี่ยบ่ คือระเบิดเลย ขวด ขวดพองเลยครับ ขวดพองเลย อืม ถ้าฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนี่ ถ้าอัดใส่ขวดนี่ อัดใส่เกือบเต็มขวดแบบปิดฝาไว้แน่นนะบ่ ถ้ามีผู้หนึ่งมือบอลมาเขย่าเล่นเนี่ยบ่แตกครับ ขวดระเบิดตุ่มเลย